ไม่รู้อะโอ้โห อย่าบอกนะว่าทรงผมจักรัดจักเลอ
ไม่ใช่ แจ็ครัสมันไว้ผมยาว
แล้วตอนนี้ผมสั้นนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมสั้นมันมันเก็บผมจริงๆมันไว้ผมยาวผมข้างหน้ายาวเหมือนกันแหละ
อันนี้คือผมแบบเรียวของมึงเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้กูจะเป็นยากุซ่า
เราไปทำไอ้นั่นกันดีกว่าดิ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Business Battle นะเออ ไป Business Battle เดี๋ยวนะ ก่อนอื่น ขอแวะที่ที่หนึ่งก่อน เพื่อที่จะได้ไปง่ายๆโอ้ต้องย้อนกลับไปเหรอเนี่ย แหก อ๋อ อ๋อ <laughs> นี่ไปทำอะไรตรงนั้นอะ
กูร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ทิ้งกูเลยนะ
นี่ไง จะมาเอาฮอ
อ๋อ
เอาคันไหนดี คันนี้เลยแล้วกัน ไป ขึ้น อ้าวมึงเป็นคนขับเหรอ่ะ
ฮะ
กูขับเอง กูขับเอง เรือรบอ่ะ เดี๋ยวตามกูมาแล้วกัน
อ่ะฮะ
ไปเลย
นะไปข้างหน้ากันนะนี่ขึ้นไปเลยอ๋อเออมันต้องใช้เลข
ใช่ใช้ตัวเลข
มึงมึงสองคนกับมึงสองคนกับป้ายเหยียบพันกูจำได้แล้ว
นี่นี่เข้าเข้าทางนี้ เข้าทางนี้
อ่าเนี่ยเนี่ยใช่เลยแล้วตอนนั้นกูพอกู stealth ได้เสร็จเอ้ย steal เสร็จใช่ไหมกูจะไอ้นี่ไม่ใช่แค่หมดเวลากูกูพยายามอันนี้เว้ยไอ้นี่ไงใช้เครื่องบินหนีไง
แม่งหมดเวลา อ๋อ เออ เครื่องบินกูว่าไอ้นี่มันมันโดนระเบิดเว้ย เครื่องบินอะ
ใช่
ไปเลย ระวังข้างบนเนอะ เราน่าจะได้แค่คนละกล่องอ่ะเดี๋ยวกูหาไอ้กล่องเนี่ย
โอเคยังไงต่อได้มาละ
ได้ได้แล้วใช่ไหมไปไปที่เจ็ตสกีแล้วก็เอาไปส่งเลย โอ้ เกียร์อาวุธมันหนักเกินวิ่งไม่ทัน ระวังพวกที่อยู่ข้างบนนะ
อ๋อฮะ
โอ้แหลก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  นี่มึงขึ้นเจ็ตสกีลำเดียวกับกูเลยก็ได้ เชียร์มีคนมา เยมีคนมามีคนมา มีคนมาทำด้วยวะ ได้ยัง
กูออกมาข้างนอกแล้ว
ไหนไหนอยู่ไหน
เอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นจากน้ำไงวะ
อ๋ออยู่นู่นเหรอ
โอเค
นี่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 มามากด F กด F
ไป
โอเคตอนนี้แม่งมีคนมาทำด้วยเว้ย
<laughs> เอาไปเอาพัดไปที
นี่ยิงฮอได้ไหม
กด
เฮ้ยฮอล่วงแล้วฮอล่วงแล้ว ฮอล่วง กูยิงไปโดนคนขับมันเฉยเลย
เอา
แล้วล่วงตกน้ำเลยฮอ กูขอขึ้นตกก่อนดีกว่า
เออ
ไม่ได้อะ
กระสุนตรงนี้เล้าใจเฮ้ยห่อไข่ไว้แล้ว
ฮอไอเนี่ยกะฮอคนเอาของมาส่งอ่ะ เนี่ยมันเอาของมาส่งกันแล้วเนี่ย
ส่งตรงไหนวะ อ๋อ
มันชื่ออะไรกันบ้างอ่ะชื่อเคชื่อวาว
โอเคแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
เอ้า
อุ้ย ไอ้นอนฆ่าให้กูที ได้